มาแล้วครับ ขบวน 75 วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ 80 นาทีครับผม กำลังจะเข้าจอดโนนสะอาด 17:39 นาทีครับผม วันนี้เราจะนั่ง 75 ไปสถานีอุดรธานีครับผม กะผิดไปหน่อย ตอนแรกว่าจะไปลงขอนแก่นครับผม แต่ ลืมดูตารางครับ ก็เลย โอ้กะผิดเลยครับผม มาแล้วครับ วันนี้ผมได้เป็นคันแรกเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาออกจากสถานีโนนสะอาดนะครับผม สถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งเป็นสถานีกุมภวาปีครับผม และตอนนี้ก็เข้าสู่สถานีกุมภวาปีครับผม ตอนนี้ก็ 17:53 นาทีแล้วครับผม ใกล้จะ6 โมงละ อีก 7 นาที ตอนนี้รถก็ล่าช้าอยู่ 85 นาทีครับผม ถึงอุดรน่าจะประมาณ 18:20 นาทีนะครับผม ถึงปลายทางก็เกือบๆทุ่มหนึ่งแหละครับผม ตอนนี้ก็หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกุมภวาปีครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะจอดห้วยสัมภาษณ์นะครับผม รับห่วงแบบนิ่มๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีห้วยสัมภาษณ์ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:02 นาทีครับผม นี้รถก็ช้า 85 86 นาทีแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลาออกครับ สถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งเป็นสถานีอุดรธานี เป็นสถานีต่อไปครับ รถก็ล่าช้าไป 90 นาทีเต็มๆแล้วครับผม โดนไปจุกๆเลย 90 นาที ใครทราบก็สามารถเม้นได้นะครับ ว่ารถเกิดอะไรขึ้น รถเริ่มช้าตั้งแต่ชุมทางแก่งคอยนะครับผม ช้าตั้งแต่ 56 นาทีเลยครับ ตายตั้งแต่แก่งคอยครับ ใครรู้บอกกันได้นะครับผม หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุดรธานีครับผม
กรุงเทพอภิวัฒน์
ตอนนี้ก็ได้เวลาออกแล้วนะครับ
Will depart at 1. Passengers traveling on this train, please board
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอุดรธานีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองคายเป็นสถานีปลายทางครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีสัญญาณขอรถด่วนที่จะมาของรถที่1
ไปแล้วครับรถด่วน 75 เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ยังไงวันนี้เราขอขอบคุณนะครับ